สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ก่อนจะสงกรานต์เนาะก็ขออนุญาตมาเล่าเรื่องสวยๆงามๆบ้างนะครับเนาะ ปกติเราคุยกันแต่บริเวณหน้าใช่ไหมครับหน้าตาสวยงาม วันนี้มาเรื่องมือที่สวยงามนะครับว่าเป็นยังไงกันนะครับ ชื่อภาษาไทยคือลักษณะของมือที่สวยงามเป็นยังไงนะครับ ภาษาอังกฤษคือ AestheticHand นะครับเนาะเราก็ไปดูกันนะครับเนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองอันนี้เป็นสำคัญเลยนะครับเนาะ ก็มือนะครับเนาะก็มีลักษณะหลาย ๆ แบบนะครับ ก็มีคน classify ไว้นะครับ ตาม Kessmer นะครับ body type นะครับ หรือ Sheldon body type นะครับเนาะ ก็ classify ไว้ 4 แบบนะครับ แบบที่ 4 คือผิดปกติ อาจจะผิดปกติที่รูปร่างแล้วก็จำนวนนิ้วอะไรก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่ 4 ไปเลย แต่แบบที่ในคนปกติทั้งหมดเนี่ยมันจะมี 3 อันนะครับ เนาะผมขออนุญาตใช้ชื่อฝั่งเชลดอนนะครับเนาะมันอ่านง่ายดีนะครับเนาะ Ectomorph นะครับ mesomorph แล้วก็ endomorph Ectomorph ก็คือผอมสูงชะลูดตูดปอดนะครับเนาะส่วน mesomorph คือหุ่นนักกีฬานะครับสมส่วน แล้วอีกอันนึงคือ endomorph endomorph คือตัวอาจจะสั้นๆ ป้อมๆนิดนึงนะครับเนาะลักษณะมือเขาก็จะแปรไปตามกับลักษณะรูปร่างทางร่างกายด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเนาะ Ectomorph ก็คือสูงชะลูดตูดปอดนะครับเนาะส่วน mesomorph เนี่ยหุ่นนักกีฬานะครับนะสมส่วน อีกแบบนึงคือ endomorph ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับแบบ 2 แบบแรกเนี่ยคนที่ก็จะดูตันๆกว่านะครับ ทุกอย่างก็จะดูตันๆสั้นๆนะครับเนาะประมาณนี้รวมทั้งนิ้วด้วย นะครับคำถามคือ แบบไหนดูดีที่สุดนะครับในสายตาของศัลยแพทย์ตกแต่งก็ต้องเป็นแบบ mesomorph นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าแบบนี้ไม่สวยแบบนี้ไม่สวยนะครับ แต่บังเอิญว่า ถ้าในแง่ beauty มัน beauty ทุกอันนะครับ แต่ว่าอะไร beauty ที่สุดนะครับเนาะ มาดูกันนะครับเนาะ Ectomorph ก็คือเนี่ยนิ้วมันจะยาวแบบนี้เลยนะครับเนาะ ส่วน mesomorph ก็คือจะสมส่วนดูเป็นมือของนักกีฬา แบบนี้ นะ หาเรื่องชมมือตัวเองสวยนะครับเนาะ แล้วก็ endomorph นะครับก็ มือมันจะปั้นๆนิ้วจะสั้นๆ กลมๆนะครับเนาะนิ้วกลมประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะ 3 แบบ งั้นส่วนตัวนะครับ ตามตำราก็ว่า mesomorph เนี่ยเป็นนิ้วเป็นมือที่สวยที่สุดนะครับ ทีนี้มันก็ไม่ใช่สวยด้วยรูปร่างอะไรอย่างเดียวนะครับ มันก็จะมีสัดส่วนที่เขาดูกันนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเนาะ ความยาวของมือเนี่ยนะครับนะต้องประมาณ 11%ของความสูง ไปบนถึงข้อมือนี่นะครับเนาะทั้งหมดเนี่ยจะต้องประมาณ 11%ของความสูงของเจ้าของมืออันนั้นนะครับเนาะ ข้อที่ 2 คือสัดส่วนความกว้างต่อความยาวคือ 45%แปลว่าความยาวต้องมากกว่าความกว้างของมือนะครับเนาะ มือยาวมาเลยดูสวยนะครับเนาะ อันถัดไปนะครับ สัดส่วนของนิ้วกลางต่อมือทั้งอันนะครับ นิ้วกลางปลายนิ้วกลางจนถึงข้อพับตรงนี้นะครับ เปรียบเทียบกับ ฝ่ามือทั้งอันเลยนะครับตั้งแต่นับปลายนิ้วจนถึงข้อมือตรงนี้นะครับเนาะจะต้องประมาณ 49% ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อันถัดไปสัดส่วนระหว่างข้อมือตรงนี้นะครับเนาะ พอจนถึงความกว้างที่สุดของฝ่ามือนะครับ ในผู้ชายนะครับ จะประมาณ 70% ในผู้หญิงประมาณ 67% แปลว่าผู้หญิง ข้อมือจะเล็กกว่านะครับ ถึงจะสวยงาม นะครับ แล้วก็กระดูกปลายนิ้วนะครับ มันจะเป็น golden ratio ก็คือค่าฟีนะครับเนาะ Fibonacci นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราเอ็กซเรย์เอากระดูกมาวัดนะครับ กระดูกอันต้นกับอันกลางครับ ความยาวมาหารกันเนาะ อันต้นหารอันกลางมันจะได้เท่ากับ 1.618 นะครับ เอาอันกลางตั้งหารด้วยความยาวของกระดูกปลายนิ้วนะครับ ก็จะเท่ากับ 1.618 เช่นกัน นี่คือ Fibonacci ratio นะครับเนาะ เป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะครับ เป็น beauty ratio เนาะ เห็นมือที่สวยงามไหมครับ สวยเนาะ ทีนี้องค์ประกอบของมือที่สวยงามเนี่ย มันไม่ใช่ แค่สัดส่วนที่บอกอย่างเดียว มันมีหลายๆอย่างร่วมด้วยนะครับเนาะ เห็นไหมสวยไหมครับ แบบนี้พอสูงอายุหน่อย มือเริ่มไม่สวยแล้วนะครับดูเปรียบเทียบอีกที สาวๆเนาะมือสวยไหมมือสวยพออายุมากหน่อย ก็ยังสวยแบบสาวๆนะครับ ผู้เป็นแม่ของเรานะครับเนาะต่อให้ท่านแก่มือก็ยังสวย แต่ว่าในแง่ของ aesthetic เนี่ย ความแตกต่างที่เปลี่ยนไปมีอะไรบ้างเรามาคิดตามกันนะครับ หนึ่งผิวหนังเปลี่ยนไหมครับ ผิวหนังก็จะ สีไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับ มีการยืดหย่อนคล้อย มีรอยเหี่ยวย่น อันที่2คือไขมันใต้ผิวหายไปไหมครับ เห็นไหมมืออุ้มๆนะครับเนาะ กลายเป็นมือแบบนี้ไขมันใต้ผิวหายไปนะครับเนาะอันที่3คือเส้นเลือด ดำเห็นชัดมากขึ้นขณะที่มือสาวๆ ไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะ แล้วก็อันที่4จะเห็นไหมครับข้อต่างๆนะครับเอ็นต่างๆเห็นชัดมากขึ้นข้อต่างๆที่เห็นชัดมากขึ้นก็คือก็เป็นความเสื่อมของข้อเหมือนข้อเข่าเสื่อมข้อมือข้อนิ้วมันก็เสื่อมได้เหมือนกันนะครับเนาะงั้นมือสาวๆกับมือผู้มีอายุเนี่ยจึงแตกต่างกันนะครับ ทีนี้เนี่ยที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้คือเมื่อเรา ผู้สูงอายุในบ้านเรานะครับมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับนอกจากดึงหน้าแล้วนะครับ หน้าตึงแล้วเนี่ยนะครับถ่ายรูปท่านี้ไม่ได้นึกออกไหมครับหน้าตึงแต่มือเหี่ยวย่นนะครับเพราะในอนาคตเนี่ย เทรนด์ที่เราจะมาคือทำให้มือเนี่ยดูอ่อนเยาว์ลงด้วย นะครับแล้วก็คิดไปเลยว่าเราจะทำให้มันอ่อนเยาว์ ตามชั้นๆยังไงนะตั้งแต่ผิวหนังยันกระดูกเลยนะครับเราไปดูกัน skin ส่วนใหญ่นะครับผิวหนังเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่การผ่าตัดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิธีทาง หมอผิวหนังนะครับเป็นหลักเลยเช่นการใช้ครีมทาครีมที่ทาก็ไม่ตั้งแต่กรดวิตามิน A นะครับ 0.05% หรือแม้กระทั่งทาวิตามิน C เข้มข้นเป็นต้นนะครับเนาะ หรือการใช้ peeling คือการใช้ chemical peeling คือยาที่มีฤทธิ์กลัดผิวหนังชั้นตื้นนะครับเนาะเช่นพวก TCA เป็นต้นนะครับอาจจะ 30% 50% ก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้เลเซอร์เหมือนทำผิวหน้าเดะเลยนะครับเพียงแต่ว่าทำที่มือ นะครับนี่คือในแง่ของ skin ก็จำไว้นะครับว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่การผ่าตัดจะเป็นการใช้ non surgical คือการไม่ผ่าตัดเป็นหลัก เนาะครีมทานะจะเป็นวิตามินซีหรือจะเป็น กรดวิตามิน A ก็ได้นะครับ การใช้ peeling นะครับหยอดนะครับทำให้เกิดการผลัดเซลล์นะครับ พวกกระรอยดำก็จะหายไปได้ด้วยดีนะครับเนาะ วิธีถัดไปนะครับ ลึกลงไปกว่านั้นหน่อยคือ soft tissue หรือ volume นะครับเนื้อใต้ไขมันใต้ผิวหนังแล้วนะครับ ก็จะมี 2 อย่างที่เกิดขึ้นก็คือเส้นเลือดดำเห็นมากขึ้น โอเคเส้นเลือดดำมันเห็นมากขึ้นเพราะว่าไขมันมันหายไปนะครับ แต่ว่าอันนึงที่สำคัญคือ เส้นเลือดดำเนี่ยมันจะมีเขาเรียกมีเวลมีลิ้นนะครับลิ้นของมันเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยมันเสื่อมถ้าเลือดมันจะไหลกลับได้ไม่ค่อยดี มันก็จะกองอยู่ตรงบริเวณเส้นเลือดดำมากขึ้นมันก็จะโป่งพองเห็นได้ชัดนะครับ งั้นวิธีแก้ไขนะครับ ถ้าเป็นเส้นเล็ก ๆ ก็ใช้วิธีฉีดเหมือนเราฉีดพวก เส้นเลือดขอดตามขาเล็กเส้นเล็กๆนะครับเนาะเส้นใหญ่คงเอาไม่อยู่ แต่ถ้าเส้นใหญ่เนี่ย ก็ทำเหมือนกันนะครับ คือใช้วิธีเรียก endovenous ablation ก็คือการสอด สายเข้าไปในเส้นเลือดดำขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ปล่อย เลเซอร์หรืออะไรก็ตามไปเผาทำให้เกิดการหดของเส้นเลือดดำบริเวณนั้นนะครับ นี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับ เส้นเลือดดำนะกรณีที่2คือ volume loss ก็คือไขมันหายไปนะครับเนาะบริเวณหลังมือทำให้เห็นเส้นเลือดชัดขึ้น เห็นกระดูกชัดขึ้น เห็นเอ็นชัดขึ้นนะครับ เป็นร่องที่ไม่สวยงาม จนคนไข้ผมหลายๆคนเนี่ย ไปฉีดไขมันไปฉีดสารแปลกปลอมมาจนเกิดปัญหานะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในวันศุกร์นี้นะครับเนาะ ก็แก้ปัญหาด้วยการเติมฟิลเลอร์ก็ได้นะครับงั้นเติมหน้าได้ก็เติมที่มือได้เช่นกัน หรือแม้กระทั่ง ใช้ไขมันนะครับมาเติมนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน นะครับเนาะแบบนี้เป็นต้น syringe นี่ก็เป็นฟิลเลอร์เนาะฉีดแทรก ไประหว่าง เส้นเอ็นนะครับเนาะอยู่ชั้นตื้นนะครับเขาเรียกว่า superficial layer นะครับเนาะก็เพียงพอแล้วนะครับเนาะ อาจจะเป็นไขมันก็ได้ อาจจะเป็นฟิลเลอร์ก็ได้แล้วแต่คนไข้ชอบนะครับ แต่ฟิลเลอร์ที่ฉีดอนุญาตให้ฉีดในมือเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ 3 ยี่ห้อเท่านั้นเองที่อนุญาตให้ได้นะครับนะตาม FDA นะครับเนาะซึ่งชื่อผมไม่ได้เตรียมมาในนี้นะครับเนาะประมาณนี้ ส่วนอันถัดไปคือสมมติมันหย่อนคล้อยยืดยันเหี่ยวย่นมากๆเลยนะครับ ก็มีเทคนิคนึงเขาเรียกว่าเหมือนหน้าเราย่นมากๆ ก็ต้องดึงหน้าใช่ไหมครับมือมันเหี่ยวย่น หนังหย่อนคล้อยเยอะมาก ก็ใช้วิธี hand lift surgery คือตัดหนังเลยนะครับเนาะแต่เขาจะกรีดบริเวณหลังมือนะครับ มาทางนิ้วก้อยเนาะ อาจจะเป็นตัว S นะครับ แล้วก็ดึง ผิวหนังเนี่ยมานะครับแล้วมาตัดออก ส่วนเกินก็ตัดออกเย็บบริเวณนี้ คนไทยไม่ค่อยนิยมนะครับ เพราะว่าคนเอเชียไม่ค่อยนิยมเพราะแผลเป็นมันเยอะ มันชัดไม่เหมือน คนทางตะวันออกไอ้คนทางตะวันตกนะครับ ผิวเขาค่อนข้างดีกว่าเรา แล้วก็แผลเป็นเกิดคีลอยด์เนี่ยค่อนข้างยากกว่านะครับ อ่ะมาดูเคสตัวอย่างนะ ก็ให้เห็นนะครับว่า มือที่มีอายุกับมือที่ มีอายุเหมือนกันแต่ได้รับการดูแลรักษานะครับเนาะ ไฝฝ้ากระดำก็หายไปนะครับ จากการใช้ครีมทาใช้ peeling ใช้เลเซอร์นะครับเนาะเส้นเลือดดำที่เห็นชัดนะครับ อาจจะใช้การฉีดเส้นเลือดขอดหรืออาจจะใช้เลเซอร์เข้าไปเผาเส้นเลือดข้างในเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ร่วมกับการเติมไขมัน หรือแม้กระทั่งฟิลเลอร์ มือก็สวยขึ้น นะชัดเจนเนาะกระ ดำเนาะผิวหนังเนี่ย บางลงนะครับเห็นเส้นเลือดดำชัดเจนนะครับเนาะ แล้วก็ มีการรักษาเฉพาะผิวนะครับอันนี้ก็พีลิ่งทายาทำให้รอยกระที่เกิดจากแสงแดดนะครับกับอายุที่มากขึ้นเนี่ย มันจางลงได้มือก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้น โอเคเนาะวันนี้ก็มาในเรื่องของมือที่สวยงามนะครับ เชื่อว่าพอเราคงได้ไอเดียในการ ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับนอกจากดูแลใบหน้าแล้วนะครับเนาะดูแลมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับในผู้สูงอายุนะครับเนาะก็ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยหน้าตึงแต่ว่าเก็บมือมันก็คงไม่สวย หน้าตึงคอตึงผิวหน้าดีแล้วนะครับมือก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถชะลอความชราได้ด้วยเช่นกัน นะครับเนาะวันนี้ก็คงได้ความรู้ไกลจากใบหน้านิดนึงนะครับแต่ว่าน่าจะได้ประโยชน์กันหลายๆคนเลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับก่อนจะแยกกันไปวันนี้นะครับขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% นะครับ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ1ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ